ผมก็เข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ u4panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้เลยนะครับ TikTok นะครับ เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ก็จะมี3อย่างตรงนี้ให้เลือกใช้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกใช้เป็นตัวแรกที่เลือกอยู่เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการตรงนี้นะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นตัวแรกอีกเช่นเคยนะครับนี่นะครับ สั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังเริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะครับนี่นะครับ ก็เป็น 396 คนแล้วนะครับ ก็จะทยอยขึ้นเรื่อยๆ จนกว่ายอดจะครบจำนวนที่สั่งซื้อไปนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มผู้ติดตาม TikTok นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ